ทางรัฐ คือซูเปอร์แอปสำหรับคนไทย เพื่อการติดต่อบริการภาครัฐ ผ่านช่องทางออนไลน์ รวบรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บริการภาครัฐ ไว้ในแอปเดียว สะดวก ง่าย ปลอดภัย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การใช้งานแอปทางรัฐ จึงต้องมีการลงทะเบียน และพิสูจน์ยืนยันตัวตน หรือ เค วาย ซี ก่อน เช่นเดียวกับแอปของธนาคาร หลังจากนั้นท่านจึงสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ในแอปทางรัฐได้ และนี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปทางรัฐ ง่ายขนาดไหน มาดูกันเลย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ผ่าน App Store หรือ Google Play ทำการเปิดแอปทางรัฐ เลือกปุ่ม สมัครสมาชิก หรือเข้าสู่ระบบ และเลือกที่สมัครสมาชิก ในขั้นตอนนี้เพื่อการลงทะเบียนที่สะดวกขั้นสุด ให้ท่านเลือกสมัครสมาชิกด้วยบัตรประชาชนบนแอปทางรัฐได้เลย โดยไม่ต้องผ่านช่องทางอื่น ทำให้การลงทะเบียนของคุณรวดเร็วยิ่งขึ้น จากนั้นอ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว และทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข และกดปุ่ม ยอมรับ เตรียมถ่ายรูปบัตรประชาชนของท่าน อ่านข้อแนะนำในการถ่ายรูปบัตร และกดที่ปุ่ม เริ่มถ่ายรูปหน้าบัตร ให้บัตรประชาชนของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนด แล้วกดปุ่มสีขาวเพื่อถ่ายรูป จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูลและตรวจสอบข้อมูลของท่าน เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิด ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนของท่าน แล้วกดปุ่ม ยืนยันตัวตน เตรียมการสแกนใบหน้าของท่าน อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า และกดที่ปุ่ม เริ่มยืนยันตัวตน กรุณาจัดวางใบหน้าของท่านให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะทำการประมวลผลข้อมูลของท่าน ทั้งนี้หากท่านสแกนใบหน้าไม่ผ่าน ท่านสามารถสร้างบัญชีและเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้ก่อน แล้วค่อยทำการสแกนใบหน้าภายหลัง โดยกดที่ปุ่ม สร้างบัญชี ให้ท่านทำการกำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้ และรหัสผ่านในการเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ จากนั้นทำการตั้งค่า PIN code ทั้งหมด หก หลัก และยืนยัน PIN code ดังกล่าว เปิดใช้งานการสแกนใบหน้า หรือลายนิ้วมือของท่าน เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งาน การลงทะเบียนสำเร็จ สามารถเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้ทันที แอปทางรัฐ รวมบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บริการไว้ในแอปเดียว สะดวก ง่าย ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ใช้งานได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางลัดถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ พัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน